นั่นเลย นี่ อ้าว พี่น้องครับ นี่ครับ ใหญ่เลยตัวนี้ เอา นี่ เอานี่ครับ เอา ยกขึ้นเบิ่งบ่าวเล็ก เออ บ่าวเล็กเลย อ้าว พี่น้อง ถืกเลยครับ บ่ทันตายครับพี่น้อง โอ้ย เด็ดแฮงมากบ่าวเล็ก ดูเลยพี่น้อง ปูนครับ ฮูจงโปง เห็นบ่ครับ ดำๆ นี่ครับ นี่ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่สุคนครับ ช่องหากินแบบบ่าวหนุ่ยครับ วันนี้บ่าวหนุ่ยพาพี่น้องลงมายามบ่วงเด้อ ตอนใส่บ่ได้ใส่เบิ่งดอกครับ อาแต่เมาครับ มากับบ่าวเล็กคือเก่าล่ะ บ่าวเล็ก
ครับ สวัสดีครับ
เอานี่ หนูถืกพอดีครับ เบิ่งก่อน
อยู่ข้างล่าง ดึงไป
เฮ้ย เอา เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหนุ่ยด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ เอามาเบิ่งครับ เบิ่งบ่าวเล็กคนนั้นหนูถืกแน่ ถืกอีหลีตัวครับพี่น้อง เอา เมื่อคืนบ่ได้มายามเลยพี่น้อง ใส่ประมาณ 4 โมงแลงกับบ่าวเล็กครับ นี่เป็นคืนที่ 3 เลยพี่น้อง กินก้อยปลาขาวมาฝากแล้วกะ เอา ยกในบ่าวเล็ก เออ เอา เก็บครับบ่าวเล็ก แต้มแรกของมื้อนี้ครับ เอา แต้มแรกครับ มาลงบ่าวเล็ก เอา แต้มแรกผ่านไปครับพี่น้อง เอา หม่องที่สองป่าหญ้า เอา ถืกครับพี่น้อง บ่าวเล็ก บ่าวหนุ่ยถอนออกจากหั้นครับ มาใส่หม่องใหม่ถืกเลยครับ
เรียบร้อยดี
นี่ก็คือโตเข่งครับ โตเข่งวังหิน
ยังเลย
บ่าวหนุ่ย มื้อนี้ใส่เป็นวันสุดท้ายครับ ก็สิกลับกันทรารมย์ครับ กับบ่าวเล็ก แต่ตอนเย็นๆ พุ้นล่ะครับ เก็บเอาดอกหอมก่อนครับ ดอกหอมไปฝากพ่อฝากแม่ครับ เอา เก็บครับ บ่าวเล็กได้จักโตละ เช้ากำลัง เอา ได้สองแต้มนะครับ ไปเบิ่งหลังตัวไปครับ หลังนี้บ่ถืก นี่ อ้าว พี่น้องครับ นี่ครับ ใหญ่เลยตัวนี้ เอา นี่บ่าวเล็ก สองแต้มต่อกันเลยครับพี่น้อง เอาขาย้อนลงไปไต่เลยเด้อเล็ก เออ ตัวใหญ่เลยครับ แต้มนี่ครับ ขึ้นบ่าวหนุ่ยกับบ่าวเล็กบ่ได้มา แค่นี้แต่มันถืกครับ แค่นี้แต่มันบ่ผ่านครับ พออยู่นี่มันผ่านซุมื้อครับ ได้สามคืนแล้วพี่น้อง คืนสามครับ มายกพี่น้องมึงเนี่ยบ่าวเล็ก
เดี๋ยว
หักไม้ออกก่อนทีละ เออ นี่ เอาเบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้อง เออ ใหญ่ครับ เดี๋ยวให้บ่าวเล็กปลดก่อนมัน อันนี้ครับ บ่าวเล็กกำลังทำการปลดครับ แต้มที่ 3 ของเช้านี้ครับ
ถอนบ่วงให้แหน่
เมื่อคืนบ่ได้มายามเสียดายครับ เอาหน่อยครับ เอายกขึ้นเบิ่งบ่าวเล็ก เออ แต้ม 3 ใหญ่ๆ เอา
กล้อง มันบังกล้องเมื่อกี้
ใช่ครับ ใช่ครับ เอา แต้ม 3 ครับ ไปต่อไปก่อนครับ มันสวย ครับ หม่องที่ 3 ครับพี่น้อง หกโมงก็ได้ฝุ่นดูตะเวนครับ เออ ขึ้นละ สวยงาม มาเบิ่ง บ่วงเป็นจั่งไดก็ เอาบ่วงไปทางไหนวะ บ่วงมันนี่บ่เห็นบ่าวเล็ก นี่มันหมายอยู่ อ้าว หนูถืกบ่าวเล็ก นี่พี่น้อง ต้องให้บ่าวเล็กอันนี้เบิ่ง ฮะ บ่าวเล็กออกมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ แต้ม 4 ครับพี่น้อง เมื่อคืนบ่ได้มาเด้อ บ่าวหนุ่ยบ่ได้มาเมื่อคืน แต้ม 4 ครับ สวยงามเลย บ่าวเล็กเพิ่นเบิ่งนี่ หม่องละโตละสองโตจั่งซี้ครับ เอานี่กำลังย่ำหม่องที่ 3 เลยพี่น้อง ถืกพุทธสมองครับ เอาเก็บครับบ่าวเล็ก บ่าวเล็กอุหันแต้มเท่าไหร่ก็
แต้ม
แต้ม 4 ครับพี่น้อง เอานี่ถืออยู่นี่ เบิ่งหลังบ่าวหนุ่ยใส่เทิงๆ มันหลังบ่าวเล็กใส่ อ้าวพี่น้อง ถืกเลยครับ บ่ทันตายครับพี่น้อง อู้ย เด็ดแห้งมากบ่าวเล็ก เอาเดี๋ยวอ้ายย่างครับพี่ โอ้ย ผ่านมาถืกครับ นี่ครับพี่น้อง อย่าเห็นมันไกล เหย้าละ ตึ้งเนี่ย เออ มาพี่น้องครับดู โอ้ แต้มสวย แต้ม 5 ครับ ติดกันเลยครับ สองหลังติดครับ เอา ขึ้นมานี่ พู้นหม่องมอไซค์จอดพู้นครับ หม่องบ้านบ่าวเล็ก หมาไว้ครับ มาสวยครับ
เกือบตาย เหย้าแล้ว
เอา พอปลดหญ้า มันบ่กัดดอก วางโลดหางน่ะ เอ้ยครับพี่น้อง สุดยอด เอานี่ครับ แต้ม 5 ครับ หลังที่ 2 ติดเลยครับ ใหญ่อยู่ เอาบ่าวเล็กใส่ อึบ แต้ม 5 ครับ ไป หลังนี้ครับพี่น้อง เอาบ่วงมาใส่ อุ้ย พี่น้องครับ อุ้ย ขาดเลยครับ เมื่อคืนบ่ได้มายามครับ นี่ตัวใหญ่พู้น เสียดายครับ บ่ได้มายาม ออกสร้างมาครับ ไปหลังใหม่ครับ ฮะ บ่หลังนี่ครับ ไปไหนบ่าวเล็กแนมไป ใส่ หนูติดบ่ เอา บ่าวเล็กว่าหนูติดเด้อพี่น้อง อ้าว สงสัยแม่นอีหลีครับนั่น หญ้าสั้นอยู่นะครับ หลังตัวบ่าวหนุ่ยใส่ครับ หลังเดียวโคโล ว่านหมานมากวนก่อนครับ เสียสอง เสียสาม ใส่ อ้าว พี่น้อง ตัวตึงครับ บ่แม่นตัวใหญ่ปานใดดอก ตัวตึงครับนี่ ดำๆ เอา บ่าวเล็กมาขึ้นให้เบิ่ง ให้ยก บ่าวเล็ก เอา ตัวงามๆ ครับ ปกติมันสิเป็นแต้ม 7 เด้อพี่น้อง คือกลายเป็นแต้ม 6 มันอยู่หันขาดครับพี่น้อง นั่นก็แท้นั่นขาด ใส่สองหลัง บ่าวหนุ่ยสิได้ครับ เมื่อคืนบ่าวหนุ่ย บ่าวเล็กข้าแต่บ่าวชวนบ่าวหนุ่ยกินเหล้าเด้อครับ
นั่นติล่ะ
โทษบ่าวเล็กเด้อนี่ พูดจังซี่ล่ะ เอา แต้ม 6 ครับ เข่งๆ แต้ม 6 ไปกันต่อครับ อ่ะ บ่าวเล็กยามหม่องที่ 3 ครับ หม่องที่ 4 คือหม่องที่ 3 นี่นะ เอา ใส่บ่าวเล็ก โตใส่ไว้แถวนี้บ่
ข้างหลัง
อ้าว พี่น้อง อุกๆ เลยครับ อู้ งามๆ เอา บ่าวเล็กออกมาให้เบิ่งครับ เอาบ่าวเล็ก
หนาวกอดจอเลย
หนาวมันทีนี่ครับพี่น้อง ต้องเรียนไว้ก่อนนะ มื้อวาน มื้อคืนบ่ได้มายามแล้วครับ เขาเจ้ามากองเขากวนครับพี่น้อง ผมกับบ่าวเล็กมาใส่บ่วงไว้ มาใส่ไว้แต่ช่วง 3-4 โมงเช้าครับ ถอนแล้วก็มาใส่ใหม่ครับพี่น้อง ช่วง 4-5 โมงแลงเขาก็มากองเขากวนครับ แล้วเขาก็มายิงอยู่เบิดคืนเมื่อคืนครับ นี่ละหม่องนี่ละครับ นี่หนีไปนี่ละครับ ผมก็เลย ผมมายามกับบ่าวเล็ก ก็เลยซื้อเหล้ามากินซะครับพี่น้อง ให้มันจบไป แต่ยังดีอยู่ ยังมาเช้ามามันยังถืกครับ เอานี่ แต้มที่เท่าไหร่บ่าวเล็ก
แต้มที่ 7 ครับ
แต้มที่ 7 ครับ ทั้งๆ สิเป็นแต้มที่ 8 ก็เป็นแต้มที่ 7 ครับ ทั้งหนึ่งครับ เอา ทั้งนั้นครับพี่น้อง โอ้ ทางตาบ่าวเล็กครับ เอา ยามต่อครับ นี่ เมื่อกี้ได้ตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ แต้ม 7 มาเบิ่ง ฮะ นี่ บ่แม่นกระแตบ่พี่น้องครับ แต้ม 8 อุ้ย กระแตบ่พี่น้อง ตัวใหญ่แท้ครับพี่น้อง โอ้ย บ่าวหนุ่ยทำสถิติครับ โพดโพนหนูใหญ่ เอานี่แต้ม 8 เด้อพี่น้อง แต้ม 8 เด้อ ให้บ่าวเล็กปลดก่อนครับ เอา มาหม่องต่อไปครับ 8 แต้มมาแล้ว เอา บ่าวเล็กยามเลย 8 แต้มผ่านไปครับ เอ๊ะ ถืกบ่วงบ่พี่น้อง อ้าว บ่าวเล็กว่าถืกใส่ โอ้ย โตตึงครับ เอา ขึ้นมาก่อนบ่าวเล็ก เอา แต้มที่เท่าไหร่ 9 บ่
แต้มที่ 9
เอา แต้มที่เท่าไหร่บ่าวเล็ก
แต้มที่ 9
เอา 9 ครับ เอาลง ตัวตึงครับ ข้างหลังนี่ครับพี่น้อง เอา บ่วงบ่าวหนุ่ยเสียครับ นี่เหมือนมันมาถืกอยู่นี่ครับ หรือมันดุดลงไปไต่บ่ เดี๋ยวสิหาเด้อ เบิ่งหลังใกล้ๆ ก่อนครับ อ้าว พี่น้อง ถืกครับ หลังนี่ถืกครับ นี่ ถืกครับ นี่ ตัวตึงครับ บ่าวเล็ก ถืก บ่าวหนุ่ยใหญ่ไม่ใส่หนีเลยเมื่อคืน เมื่อวาน โอ้ ตายแล้วเนาะ เอ้า โอ้ นี่ครับ เออ แต้มที่ 10 บ่ บ่าวเล็ก แต้ม 10 บ่ 10 ด้วยครับพี่น้อง แต้ม 10 แล้วครับ เอา 10 แต้มละ เออครับ แต้มที่ 10 ครับ บ่าวเล็กตัวตึง เอา ใส่ ใส่ก่อน ใส่ก่อน เอาครับ แต้ม 10 เรียบร้อยครับ เอาครับพี่น้อง ผลบ่าวเล็กมาแล้วก็มายามอีกหม่องหนึ่งครับ เมื่อกี้บ่าวหนุ่ยบ่ได้ถ่ายเบิ่งสองตัวครับ มันถ่ายบ่ได้ เห็นแล้วโอเด้อว่าบ่าวหนุ่ยถืกตัวหยังครับ ของแซ่บครับ มันบ่สามารถ เอ้า ถืกตัวตึงครับนี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้บ่าวเล็กออกมาให้เบิ่งครับ เอานี่ครับ เดี๋ยวแต้มที่เท่าใดบ่าวเล็ก
แต้ม
11
11
12 13 แต้ม 13 ครับ เพราะอีกสองตัวบ่าวหนุ่ยให้เบิ่งบ่ได้ครับ เดาเด้อ ของแซ่บครับ อีกสองตัวครับ ถืกสองหลังติดเลย เอา แต้ม 13 ครับ ไปครับพี่น้อง อ้าว โอ้ย ถืกติด ถืกซ้อนเลยครับพี่น้อง ถืกตัวตึงซ้ำไดนี่ เอาตัวที่ 14 ครับ เอานี่ครับ แต้มที่ 14 มาอีกแล้วครับ เอาครับ ไปต่อ เอาเบิ่งหลังต่อไปครับ 14 แต้มแล้วครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อย แต้มที่ 15 มาแล้วครับ คุณว่าไม่ใช่ไปเป็นแปนดึงมาพี่ นี่ครับตัวตึง เอา บ่าวเล็ก แต้มที่ 15 เด้อพี่น้อง คือกึกๆ เลยครับ พี่ว่าไม่ใช่ไปพี่ครับพี่น้อง มันทอนออกมานี่ครับ แต้มที่ 15 ครับ เอานี่ 15 แต้มเด้อครับ 15 ไปบ่หัน เอามาเบิ่งแต้มต่อไป หายยังบ่าวเล็ก
บ่วงหาย
บ่วงหายบ่ โอ้ย มันหกไปนี่ มันสิเป็นหยัง ไหน อ้าว นี่ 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 โอ้ย
ไป
นั่น บักเอฟบ่
บ่ บ่ปานใด
เอาขึ้นมาเบิ่ง
แต่ตึงก็วางหันอยู่
ตัวตึงบ่ แต่ตึงนี่แสดงว่าน้อยเลย แต่ตึงนี่ เอา มันบ่ตึงดอก มันเซาตึงแล้ว เอา บ่าวเล็กขึ้นมา เอา บ่าวเล็กยกครับนี่ แต้มที่ 16 เด้อนี่ ใหญ่เลยครับ เอา เก็บครับ สวย มามองซะ อ้าว บ่าวเล็กอีหยังกัด แมวได้นี่ โอ้ย ตายแล้วครับตัวนี้ แต้มที่ 16 บ่าวเล็ก
16
เอา 16 ครับ พอเอาล่นได้อยู่ ขึ้นมาเบิ่งเด้อ บ่าวเล็ก ยกเด้อ ขึ้นมาเบิ่ง หางเสียครับ สงสัยแมวกิน โอ้ แมวแท้ครับนี่ ตัวถึง เอา ตัวที่ 16 ครับ ครับพี่น้อง กู้บ่วงแล้วแล้วครับ กำลังมาถึงที่พักครับ นี่ก็รถครับ กำลังมาถึงที่พักครับนี่ กู้แล้วมาแล้วเด้อครับมื้อนี้ กะมื้อนี้ก็ได้ 17 ตัวครับ รวม 3 มื้อเลย เดี๋ยวสิได้จักตัว ผมสิถ่ายคลิปสิมาสรุปให้เบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับ มาฮอดเต็นท์แล้วครับนี่ ไปถึงที่พักแล้วครับ มื้อนี้บ่าวหนุ่ยสิกลับบ้านได้อครับ บ่าวเล็ก เดี๋ยวจะเก็บเอาดอกหอมก่อนครับ นี่ก็สรุปว่าได้ 17 ตัวครับ ได้ลื่นเมื่อวานกับมื้อก่อนตัวหนึ่งครับ เมื่อวานกับมื้อก่อนนั้น ได้มื้อละ 16 ตัวครับ เอา เดี๋ยวบ่าวหนุ่ยสิมาสรุปให้เบิ่งเด้อก่อนกลับบ้าน แล้วครับพี่น้อง เฮากู้บ่วงมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวมื้อเช้าที่เอามาเทลงครับพี่น้อง นี่แหละครับอยู่นี่ เอาบ่ได้เปิดบ้าง เนี่ยบ่ได้ <coughs> นะครับพี่น้องเบิ่ง เอานี่ครับพี่น้อง เอามาเทลงเมื่อกี้นี่ 17 ตัวครับพี่น้อง แล้วก็พอได้เทลงเบิ่งก็ได้มาอยู่ครับ มื้อเช้า 17 ตัว มื้อสุดท้ายนี่แหละครับ แต่ว่านี่ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นหลักไม้ผมบ่นี่ ผมเฮ็ดหยังพี่น้องว่า ครับ อิฐบล็อกกันครับ มันออกครับพี่น้อง 2-3 มื้อได้ 49 ตัวครับ แต่ว่ามันออกครับ ออกไป อุ้ย หลายตัวเองครับ ยังจักตัวบ่าวหนุ่ยก็บ่ทันฮู้เด้อครับ เดี๋ยวสิจัดการแล้วสิเอามาเลี้ยงให้เบิ่งครับ ว่ามันเหลือจักตัวครับ โอ้ย เสียดายแฮงครับ หนูออก เอาไปครับ จับหนู เอานี่คลิปครับพี่น้อง จับแล้วเมื่อกี้ครับ มันตายบ่ทันดีเด้อนี่ เบิ่งบ่าวเล็กคีบใหม่อยู่ครับ ตัวรวมกัน 3 มื้อครับพี่น้อง เทเลย เทเลยบ่ได้บ่บ่าวเล็ก
เทบ่ได้ มันตายก็มี
ว่า นี่แหละครับ เดี๋ยวสิมาสรุปให้เบิ่งครับ ใส่มื้อที่ 3 ครับ ครับ ตัวรวมครับ ออกเบิด หนูผมครับ ครับพี่น้องครับ จับหนูแล้วล่ะครับ เดี๋ยวบ่าวเล็กเพิ่นกำลังไปอันนี้เบิ่งนี่ มาเบิ่งหม่องมันออกครับพี่น้อง นี่ครับ ผมเอาไม้มาเสียบไว้ครับ ที่ว่าผมตั๋วครับ มันออกอีหลี ดูเลยพี่น้อง ปูนครับ ฮูจงโป่งเห็นบ่ครับ ดำๆ นี่ครับ นี่ ตะกี้มันก็มีเหล็กตัวนี้ครับพี่น้อง เอ้ย ผมมันเสียบเหล็กไว้ มันก็บ่ออกคืนแรกครับ มันบ่ออกคืนที่สองครับ หนู 49 ตัวออกไปเบิดครับ มันสิเหลือจักตัว เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เอานี่ครับ บ่าวเล็กก็ออกให้พี่น้องเบิ่งเอาเลย มาดูกันครับ มื้อเช้านี้ได้มา 17 ตัวครับ นี่ล่ะ 17 ตัว แต่ว่ามันเกินอยู่ครับ ตัวละ 20 กว่าตัวครับ พอได้ขังไว้ครับ แล้วบ่าวเล็กจักตัวนี่ เหลืออยู่จักตัวทั้งเบิดนี่
เหลือ 24
เหลือ 24 ครับ เอามาใส่ 17 17 ลบ 24 เท่าไหร่วะ นี่
บวกก่อนเนาะ
ลบ 17 ลบ 24 ก็ เหลือ 7 ครับพี่น้อง ตัวที่ขังไว้เนี่ยเหลือเจ็ดตัวครับพี่น้อง นอกนั้นมันออกเบิดนี่ ตัวมามื้อเช้าผมบ่ได้ขังครับนี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง กำลังขายแล้วเมื่อกี้ครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ 17 ตัวครับ นี่ครับ หนูเลี้ยงหน้าเลี้ยงลายอยู่ครับ มื้อนี้หมานอยู่ครับ มื้อคืนบ่ได้ไปครับ กินเหล้าเมาก็เบาเลยครับ เอา มื้อนี้เฮาก็มาสรุปกันเนาะ คือมื้อนี้ได้ 17 ครับ รวม 3 มื้อได้ 49 ตัวครับ แต่ว่าที่โตที่ขังไว้ซุมื้อเหลือแค่เจ็ดครับ มันเสียจักตัวพี่น้องไปบวกลบคูณหารกันเอาเองเลยครับพี่น้อง โอ้ย บ่าวหนุ่ยลุกทุนเลยครับ งวดนี้ครับ มา 3 คืนครับ แต่ว่าได้หนูกลับไป 24 ตัวครับ นอกนั้นออกเบิดครับ ผมก็เซ็งเลยครับ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะครับ ฝากเป็นกำลังใจบ่าวหนุ่ยกับบ่าววิ บ่าวเล็กนี่ด้วยครับพี่น้อง เอามาเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ เอาคลิปนี้แค่นี้เนาะครับ สวัสดีครับ
ครับ